กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ วันนี้น้องโดล้าก็สิมาหาแนวอยู่แนวกินคือเก่าเนาะมาหาอยู่อ่าแถวป่าบ้านเฮาคือเก่านี่ล่ะเออมื้อนี้เฮาก็จะไปอ่าขุดหน่อไม้หาหอยเนาะจ้านี่ อันนี้เฮาก็มาฮอดป่าแล้วบ่ได้ถ่ายเอาดอกตอนนั้นย่างมาก็ถ่ายมาฮอดป่าแล้วก็ยังสิย่างไปต่ออยู่พู้นล่ะยังไกลเติบไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อตอนนี้ก็ยังเป็นลมเป็นแวงเป็นแล้งเลย
สบายดีทุกคนเด้อมื้อนี้ก็เข้าป่าหากินคือเก่าไปทางเส้นนี้เฮาก็สิไปเอาหอยเอาหยังเมื่อกินคือเก่า
มาอันไปเอาหอยแดงหอยอิหยังก็
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่แต่บ้านน้องโดล้าเอิ้นว่าหอยแดงเลยบ่รู้เป็นหยังแต่เอิ้นหอยแดง
หอยที่มันกินต้นข้าวนั่นแหละ
ไข่มันแดงๆก็เลยเอิ้นว่าหอยแดงเนาะ
อืมงัวควายสอนหญ้าเนาะเฮ้ยมาตีนตื่นควายตื่นงัวบาดนี่
ต้นเนาะ
<laughs> โอ้ยงัวจากส้นบาดนี่
ย้ายที่ต้น
ย่านมันส้น
รถเลยแหละเกือบมีอันนี้ก็ทิ่มมันเลยคนมันมาเวทนนะเอาชีวิตรอดก่อนนะ
นะ ระวังพลาดนะทางมันมื่นแล้วยามผลนะ
จะได้กินเบามันยังไปไกลเติบคน
พูดแล้วส้นพาพูดละ
บ่มีแฮงที่จะไกลย้าย
เพื่อไปหากินนะกะเพื่อเขาย่างมาฮอดป้าหากินนะเขาก็เมื่อยมันเป็นง่ายละ
บ่แม่น
เพราะว่ามันไก่
มักมือตรงละยังแฮงแบกไหม
ลูกกบลูกเขียดบ่มีเนาะ
มันก็บ่
ตัวลูกหวกนะนะ
มันก็
ยังบ่มีผลแห้งโพด
มันใส่แล้วมันก็บ่
นานนานบักมุ้ย
ไปทางใดล่ะ
ไปทางที่มันบ่มีน้ำพี่แหละ
มีงัวนะ
อ้าวมีงัวก็ไปน้ำงัวนี่แหละย่านไม่ยังงัวอืม
ปานงัวเฮาเนาะไล่เอาไล่เอา โม้ย
จักได้ได้ละขากล้องก็บ่แข็งแห้งละอันใดตัวเองพายกระทงได้สั้นบุบบุบบับบับ
คือแบบ คือแบบคือแบบเป็นปีอะไรอะไรนึงเนี่ยราคาตั้งกล้องก็
อืม หาสั่งซื้อเอาใหม่ซะนะ บ่ได้ได้แบบนี้ จับครึ่งบ่ให้มันตีงก็ยังตีงอยู่เลย
อืมก็เปลี่ยน
ไปไปเพื่อไปฮอดหนองพอแห้ง
เอามันจิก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 มาแล้วเนาะช่วงเวลาทำมุ้ย
อืมไปฮอดพุ่นก็เศร้าเมื่อยแล้วจังหา มุยมุยมุย
โถเก่งแค่คุณนาเขาป้าไปยับโตนะมา
มันท่ากิน
ตัวเฮานะเฮางัวเขาเจ้านะมันแก้วมากินบ่ได้อยู่นะ คุณ เอาคุณป้า
ท่ากินนะหมามุย
เอาตัวนูเอาตัวอ้นเอาตัว
ไปทางบ่มีน้ำพี่นะน้ำงัวพี่
สาวไฮโซมาเดินป่า ไฮโซบ่มีเงินจ้า ไฮโซยากจน ไฮโซบ้านนอก โคกกระโดน
อ่าน ทางพุ่นพอทางพุ่นมา
แม่น้ำบีบน้ำอยู่ทางที่แรกโคตรเลย คือว่าจน ว่าจนบ่ได้เลยนี่มึง
หน่อไม้ก็โอ้กินหลายแล้วจักสิเฮ็ดเมนูหยังเมื่อยละ มกก็มกแล้วเฮ็ดส้มก็ส้มแล้วแซ่ก็แซ่แล้ว
จนบ่ได้อะ
แกงก็แกงแล้วต้มก็ต้มแล้วคั่วก็คั่วแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินอีก
ครบไปแล้วครบไปแล้ว
กายครบจนตั้งไม้จนจักเท่าไรตั้งละ เมนูหน่อไม้
เฮ็ดกับมือกินแล้ว
มีแต่น้ำค้างทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคุ้ยข้าเจ้า ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติ แต่ว่า เจ้าของนาก็ได้เบิ่งเจ้าของคุ้ยก็ได้เบิ่งช่วยกัน เพราะว่าย่านเข้าให้เข้านา ค่อยย่างนะขี้ต้มดีดหัวดีดเพียงเบิดแหละ
เบิดค่าโค้ยเลยจน จะชีบ่ย่างเลย <laughs> กลายมาโค้ยแล้วพวกแมงวันกระตอมจับกล้องคักเถอะ ไอโฟน แมงวัน
มุยมุยมุยอ่ะอืมอืม
เฮาคือสิเป็นไปบ่ได้
อุ้ย ไปแห้งแท้ๆดอก
นี่
อุ้ย <laughs>
อ๋อบ่บ่
อืมหอย ถ้าสิไปเอาอยู่พูนปะ
เอาความเป็นคือเก่า
ก็ได้
เปิดทางไปแล้วพี่น้องเออ
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเฮาสิไปฮอดหนองมันพุ่นละจังสิถ่ายให้เบิ่งอีก ไปทางใดดีไปตามทางนี่บ่หรือไปม่นพี่
อันนี้หอยโป้นะ
อ้าวก็เอาแล้ววะ คันเป็นหอยโป้ก็มาแกงแล้ววะ
เออหน่วยเดียวนี่
เอาไปเก็บอันนี้น้องพุ่นอีกเลย ไป
บ่ยากทุกคนเอ้ยหอยกะ
นี่นี่เอาแม่แม่ เอามาแกงสักอย่างนี่
ตอนนั้นฝนตกใหม่ๆนี่มันจะออกมาเลยแต่ว่าเขาบ่ได้ มาเก็บเอา หน่วยนี่
บ่แม่น
บ่แม่นจะได้นี่
แม่นเอา มาแกงใส่พันนางเลิศ กินไปพอนอนหลับพี่น้องเลย แกบ่ได้กินก็นอนบ่หลับ คนเฮานี่ก็ได้ กินแซ่บนุ่งอุ่นพอนอนหลับจ้อยๆ แมงวันตัวนี้ก็บ่ไปเลยจากกล่อง
ว่าสิเอาเมื่อไรอยู่บ่เนาะ
อันนั้น
ทั้งหน่อไม้ทั้งหอย
เลยเดี๋ยวหอยก็ไปจ้ะ
ชับเอาด้วยนะ
อืมไปหา
ฮะ
อืมอยากจะได้เนาะ บ่ได้กินข้าวนี่ย่าๆๆไป ไปเงา
มึง จุดออกจากนอกกอ
อืมลายเลยหน่อไม้นะ
พากูอีก ไป น้องเป็น
หน่อไม้ให้ได้เช้านี่ก็ได้กินหน่อไม้อยู่ทีนี้ คนว่ากินหมดมื้อเด้อ
น้องโดล่า น้องโดล่าสิขาดสารอาหารแล้วทุกคน
อันตอนเช้าเรากินซุป ตอนสวยมากินอ้อหน่อไม้
มก
เออเออกินหม้ออันมกเนาะตอนเช้าตอนสวยมากินซุปตอนแรกมากินอ้อ อ้อหน่อไม้ใช้น้ำยานาง มาตอนเช้านี้กินเถอะกินลวกมะแข้งจ้ำแจ่วกะปิ
กระเพาะจะขึ้นนะนี่ทุกคนเอื้อมตลอดอยากหัก <laughs> ขาดสารอาหาร
บ่ขาดดอก
ย่างกันจนเมื่อยแล้วนี้
นี่อาหารธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย ธรรมชาติบ่มีเลือด
อย่ามา มื้อนี้ละเอาแนวมีเลือดบ่หอยมื้อนี้ บ่มีบ่เลือด <laughs> บ่มีอีกเนาะ
บ่มี ไผ ไผใจดีเลี้ยงหมูกระทะน้องโดล้าในพ่อจะได้มีเลือด
อืมหอยจุบตัวนี้ อันนี้
เอาหอยจูบบ่
โอ้ได้ได้ก็อย่างนั้น
เอาหอยจูบอย่านะหอยแดงอย่านะบ่
บ่เอา
บวมตุ้ยทุกคนฮะบวมโมเมนตุ้ยจะก้มเก็บ <laughs> แล้วอยู่ในกินบ่ได้ บวมหน่อไม้แห้ง ตื่นเช้ามาบ่ได้อยู่บ่ได้เช้าทุกคนนะคะบ่ลง บ่จ่อยแห้งบวมไปมันนะ <laughs> เนาะ แม่บ่อื้อนำทุกคน เฮ้ย กินแต่หน่อไม้
เปลี่ยนรสชาติแล้วมันนี่หอย
โอ้ย เปลี่ยนอันอื่นเถอะเป็นเนื้อบ่ได้บ่
ไป
เนื้อหอย เอ๊ะจะหน่วยใหญ่
มันขึ้นมาอันนั้นแต่นะที่ตอนไหน หอยจุบ ไป
ไปกันได้พี่น้อง
ไม่เอาหอยจูบก่อน หอยจูบจะเก้าอยู่ต้นเบื้องนั้น
บ่มีบ่มี มันบ่มีแล้ว บางหน่วยก็คือหอยอันนั้นจะได้ หอยค่ะบ่แพ้เลย หอยแดง
แม่นค่ะแม่น
มันคือซื่อๆ มาหา มาหาหอยโป๊หาหอยแดงอยู่นี่ หืม
โอ้มันเกิดได้ไหม เกิดยังระวังที่เอาตัวนี้เกิด
จนดำๆทุกคนหอยเกิดมันก็บ่เห็นดอกในกล้องนะเดี๋ยวสิจิบลงไปเบิ่งเอานี่คือจีๆกันก็มีปุ๊โอเพะเลย <coughs> เบิ่งหน่วยนะใหญ่ๆเก็บไปแล้วบ่เด้เดี๋ยวน้องร้านล้างถามยังอยู่บนนี้ก่อนเนาะบ่แพะเลยจ้าหอยนี่กินคู่ปีบางคนก็หาไปยิบขายเนาะแต่ก็บ่เบิดแห้งหลายกว่าเก่านี่กอดกันสามโตสี่โตก็มีนี่นี่มีแต่หอยก็มีปีงนำอีก <laughs> บ่ได้ว่ามีแต่หอยมีปีงนำอีกแล้วอยู่พู้ก็มีเนาะห้องนะให้คุณแม่ลงไปเก็บเนาะค่ะน้องโดราจะนั่งค่ะมีอยู่มีอยู่แต่ว่าบ่หลายหน่วยใหญ่นะรอติดตามดูนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรถ้าได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าคาเวียกก็ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะโคตรเกือบเลยทุกคนมาโมยลงไปกวนน้ำเลยคุณไปแล้วมันนี่นี่บ่เอารถน้ำแม่ซ้ำนี่นะ
ตอนนี้มันถึงโคน่ะเนาะ
เอาเจ้าเลือกเอาตัวใหญ่ให้กระเต็กแล้วปานใดมันจะได้
อืม
<laughs> บ่อึดเลยทุกคนหอยน่ะแต่มีแต่หน่วยอ่าปานกลางเนาะหน่วยกระเทินเขาเอิ้นนะนี่มันจะหมุดอยู่นี่บ่เอิ้นถามก็ได้เด้อ <laughs> ลงเลิกหลายก็มีอีหลีนี่แหละอืมหอยเก็บธรรมชาติค่ะ
คือบ่มีหลายน้องพุ่นจ้ะ
น้องผู้แห้งแล้วเลยแหละมันบ่มีแนวให้กินเนาะ
มีชื่อว่าหยัง
อันนี้มันแบบกินพอกกินข้าวไป
ปีใดยังพ่อจ้ามฉัน
เอามาจาม คิดว่าเมื่อพลัดกินนะคะเดี๋ยวน้องโดราเก็บหอยช่วยคุณแม่ก่อนเด้อจ้า เบิกพอตีน้ำขุ่นไปเบิดน้องโดรายังบุคุณเขาปืนมั้งไหม น้องโดรายังมายามสายบ่คุณมาหรอ ขุ่นเบิด เบิ่งเอาเด้อความน้ำหนักไผยาย เหยียบขี้ตมก็จะลุก น้องโดรายังบ่ลุกปานใด
บ่หลายนะดีหลาย
ลายอยู่เบิ่งปลาดิแม่นี่นี่นี่คุบเอาแม่นี่
ยู
นะ นี่นี่นี่
อืมอืม สิได้เดี๋ยวนี้
เด็กสปาค่ะ
ใครไปสิไปคุบมันได้
ค่อยๆมือตรงลัดข้างหน้ามาเลยดีไปซะ
โต้งแล้วโอ้ย มามุ้ยมามุ้ย
เบิ่งมาก็พ่อมาเจ้าของก็พ่อเจ้าของกวนน้ำนี่
หอยนั่น
เออเก็บหอย เก็บหอย โอ้หยอกผู้สาวเสือ เฮ็ดน้ำขุ่นลายได้ ก็เอาไม้จ้ามบ่แม่นสิขาดครึ่งเลยจ้ะ
จะเห็นทำไม
หน่วยใหญ่มันบ่หลายทุกคน
เออระวังเหยียบหอยนะ
เสียบไปขาดครึ่งเสียบไปขาดครึ่ง
มันบ่เลิกเลิกกระโต
เราก็เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่
โอ้ยหัว
จักหน่อย
ถ้ากระกระโดดแท้นะ
อืม จ้ำม่ำมาก หน่วยนี้สองเลยจ้า ฮึบ อืม <laughs> หน่วยใหญ่มันก็สุดทำนี่ละทุกคนเลย ใหญ่สุดละ